สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำปุ๋ยหมักนะครับผม ปุ๋ยหมักไว้ใช้กับพืชผักของเราเนาะ ก็อันนี้ก็คือวัสดุอุปกรณ์นะครับ ก็คือกระมังนะครับผม กระมังก็ของผมก็จะเจาะรูไว้ ตรงด้านล่างนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็เห็นอยู่เนาะ เพื่อที่จะ เป็นรูระบายนะครับ เป็นรูระบายให้กับ ปุ๋ยหมักนะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยววัสดุอุปกรณ์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีแกลบดิบนะครับผม แกลบดิบหรือว่าแกลบหมักก็ได้นะครับ แล้วก็มูลสัตว์นะครับผม มูลสัตว์แล้วก็แกลบดำนะครับผม มูลสัตว์ไม่ว่าจะเป็นขี้วัวขี้ควายขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ก็ได้นะครับผม นี่ครับผมผมก็จะมีสามอย่างเนาะ ถ้าเพื่อนๆมีลำละเอียดนะครับผมย้ำนะครับลำละเอียดนะครับ ก็นำมาใส่นะครับ เพราะว่าในลำละเอียดก็จะมีไนโตรเจนเนาะ ในเจนในไนโตรเจนก็จะช่วยในการ สังเคราะห์แสงนะครับผมสร้างคลอโรฟิลล์ทำให้พืชผักของเราเจริญเติบโตได้เร็ว และมีใบสีเขียวสวยงามนั่นเองนะครับผม สำหรับฟอสฟอรัสนี่ครับก็จะได้จากแกลบนะครับฟอสฟอรัสก็จะช่วยในการ ติดดอกออกผลนะครับเร่งดอกเร่งผลนะครับและทำให้พืชรากพืชของเรานั้นใหญ่แข็งแรงนะครับ กระจายตัวได้ดีนะครับชอนไชหาอาหารได้ดีนั่นเองนะครับผมสำหรับฟอสฟอรัสเนาะ อันนี้ก็จะได้จาก โพแทสเซียมนะครับแกลบดำจากโพแทสเซียมนะครับผม โพแทสเซียมก็จะช่วยในการ สร้างแป้งน้ำตาลและโปรตีนนะครับผม ให้กับพืชเนาะทำให้พืชผักของเรานั้น มีสีสันสวยงามนะครับ พืชผักของเราก็จะมีรสชาติหวานนะครับกรอบหวานเน้นนั่นเองนะครับผม สำหรับโพแทสเซียมเนาะ อ่ะโอเค ของผมก็จะขาดลำละเอียด นะครับผม ขาดลำละเอียดแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ หมักใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าในมูลสัตว์ก็จะมี เอ็น พี เค อยู่นะครับผมแต่ก็ไม่เยอะนะครับผม แค่เรา หาวัสดุมาเสริมก็พอนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะคลุกเคล้านะครับผม อ่ะโอเคเพื่อนๆก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว ผมจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับกับน้ำหมักปลานะครับ ในการหมักนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะนี่ครับผม อันนี้ก็น้ำหมักปลาครับ อันนี้ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ น้ำก็จะประมาณห้าลิตรนะครับผมเพราะว่า วัสดุ วัสดุไอ เพราะว่าอินทรีย์วัตถุของเรานะครับไม่เยอะนะครับผม ผมก็ไม่ใช้น้ำเยอะเนาะ อ่ะโอเคครับ ผมก็จะเทลงไปเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าผมไม่ได้กะนะครับผมผมก็จะใส่เข้าไปเลยเพราะว่า ถ้ายิ่งเราใส่เยอะเนาะ มันยิ่งย่อยสลายได้เร็วเนาะ แล้วก็เป็นเร็วนะครับผม ผมก็จะกะเอาเลยนะเพื่อน โอเคครับ นี่ครับ ความชื้นนะครับก็ได้แล้วนะครับผม ก็กำแล้วนะครับน้ำไม่ออกตามง่ามมือนะครับแล้วก็ เป็นก้อนนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผม กำแล้วนะครับไม่แตกออกนะครับ ก็โอเคแล้วเนาะ นี่ครับ สำหรับในการหมักนะครับก็ให้เพื่อนๆหมัก สิบสี่วันขึ้นไปนะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะหมักใส่กะละมังเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะหา กระสอบหรือว่าเป็นป้ายไวนิลนะครับหรือว่า อะไรก็ได้นะครับมามาคุมไว้นะครับคุมคุมบนกะละมังนะครับผม แล้วเราก็ หาไม้มาทับไว้อีกทีหนึ่งนะครับผม อ่ะโอเค นี่นะครับแค่นี้ก็เสร็จนะครับผม อีกสิบสี่วันนะครับเจอกันนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูนะครับ นี่ครับก็ผ่านไปได้ มองเห็นไหมครับ นี่ครับผ่านไปได้ สิบสี่ วันนะครับ สิบสี่ วันขึ้นไปนะครับเราก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันมันเย็นแล้วนะครับเพื่อนๆถ้ายังร้อนอยู่นะครับ ห้ามเลยนะครับ ห้ามนำไปใช้นะครับ เพราะว่า ถ้าเรานำไปใช้แล้ว ความร้อนนะครับ ก็จะไปทำลาย ทำลายรากพืชของเรานะครับทำให้พืชของเราเหลืองและก็ตายนะครับผม นี่ครับ แต่นี่มันก็เย็นนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำเป็นส่วนส่วนเยอะเนาะไม่ได้ทำเยอะ เพราะว่าถ้าทำเยอะมันก็จะได้มันก็จะหมักนานหน่อยนะเพื่อนๆ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับการทำปุ๋ยหมักเนาะ ถ้าเราจะปรุงดินนะครับ ก็สามารถนำมูลสัตว์แกลบดิบแกลบดำนะครับ แล้วก็คลุกเคล้ากับดิน แล้วก็ปลูกเลยก็ได้นะครับผม แต่นี่ของผมก็จะปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ มีมูลสัตว์นะครับ มูลสัตว์แกลบดิบแกลบดำนะครับ เศษใบไม้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะนำละลำละเอียดมาใส่อีกก็ได้นะครับผม ก็หมักไว้ สิบสี่ วันนะครับ สิบสี่ วันขึ้นไปเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับการทำปุ๋ยหมักนะครับผม ถ้าคลิปนี้นะครับมีความรู้ให้กับใครนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ให้กับไอรินอินซีด้วยนะครับ ช่องไอรินอินซีนะครับผม สำหรับการทำปุ๋ยหมักของผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม